สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าสมบัติเตือนคิดให้ดีๆก่อนโหวตนายกรัฐมนตรี ถามใจคุณดูใครจะกล้าเสี่ยง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายสมบัติทองย้อยซึ่งเคยเป็นหัวหน้ากาเสื้อแดง สมบัติได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ สมบัติบอกว่าเอาที่สบายใจนะครับ คือแบบนี้นะครับตั้งใจอ่านตั้งใจฟัง จะได้เลิกคิดอะไรที่มันดูแย่สำหรับตัวเองแล้วก็พวกพ้อง คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องคลีนแบบสุดๆนะครับห้ามมีคดีความใดๆทั้งสิ้น ใช่ครับเสนอชื่อได้ไม่เถียง แล้วถ้าเกิดศาลตัดสินว่าผิดจริงคนที่เคยโหวตเนี่ย ถือว่าสมรู้ร่วมคิดในการนำเอาคนมีคดีต้องห้ามที่ขาดคุณสมบัติเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยหรือเปล่านะครับ จะมีความผิดไปด้วยนะครับถามว่าแล้วใครจะกล้าเสี่ยงครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่โดนตัดสินว่าผิดอันนี้ก็รอดตัวไปแต่ถ้าเกิดตัดสินว่าผิดทั้งคนโหวตทั้งคนลงชิงตำแหน่งคุกนะครับคุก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 ถามว่าใครอยากจะติดคุกบ้างไหมครับ ถามใจคุณดูสิครับคิดสิครับคิด